ครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมให้สังคมนะฮะได้พาตัวแทนผู้เสียหายที่ถูกโกงลอตเตอรี่มูลค่าหมื่นล้านครับ หลังจากหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยเขามอบตัวกับทางตำรวจภูธรภาคสองเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับขอให้ทางกองปราบรับโอนคดีนี้มาดำเนินการแล้วเชื่อว่าทำกันเป็นขบวนการใหญ่ แล้วคาดว่าน่าจะมีคนมีสีเนี่ยหนุนหลังอยู่ด้วยติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณทัศนีดำมุนีครับ
ค่ะ
เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้เสียหายจากการสั่งซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลบ้านรวยโชคหนึ่งในเอเย่นค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายใหญ่ของประเทศกว่า ห้าสิบ คนร้องกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอส ให้ดำเนินคดีกับนางสาวจิตราและผู้ดูแลเพจบ้านรวยโชคหลังสั่งซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้พร้อมจ่ายเงินค่าสลากไปแล้วแต่กลับไม่ได้ของตามที่สั่งซื้อผู้เสียหายระบุว่าได้สั่งซื้อสลากผ่านเฟซบุ๊กบ้านรวยโชคมานานกว่า สอง ปี และที่สำคัญทางเพจยังอาสาขายสลากบางส่วนให้ ที่ผ่านมาได้ของครบตามจำนวนที่สั่งซื้อทุกครั้ง ได้เงินครบทุกบาททุกสตางค์ กระทั่งต้นปีที่ผ่านมา ผู้ดูแลเพจเริ่มส่งสลากให้พวกตนช้าลง ของที่ฝากขายก็เริ่มจ่ายเงินล่าช้า ไม่เป็นไปตามที่ตกลง เริ่มกังวลใจ จึงตัดสินใจจับทำสัญญา แต่ปัญหาไม่จบกลับหนักขึ้นไม่ได้ทั้งสลาก ซ้ำยังสูญเงินกว่า ห้า ล้านบาท
มูลค่าความเสียหายส่วนตัว สิบสองถึงสิบห้า ล้าน เกิดจากการที่ผมได้กำไรส่วนตัว หมายถึงว่ากำไรจากสายงานเนี่ยผมได้ใบละห้าสิบตังค์บางงวดก็ไม่ได้เอากำไรนะครับทุกคนทำเหมือนกันนะครับสายผมทำเหมือนกันหมดนะครับก็คือเอากำไรไปเพิ่มทุนนะครับถือถือลอตเตอรี่ส่วนตัวไปขายเองบ้างลงแผงบ้างตามตลาดนัดตามตลาดนัดหรือว่าเอาไปลงแผงขายหรือว่าเอาไปส่งรายย่อยนะครับถือส่วนตัวเอากำไรมาเพิ่มเป็นทุนสุดท้ายเนี่ยก็คือว่ากำไรที่เราหาทั้งหมดมันก็ไปอยู่กับนายชลัดที่โอนไปคือการเพิ่มยอดไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยครับผมบอกเลยเลยว่าผมไม่สนใจผมไม่รู้ผมไม่รู้จักเจมาก่อนนะครับออฟบอกอย่างเดียวว่าเป็นผู้ใหญ่นะครับตามการกล่าวอ้างของเขาเขาบอกอย่างเดียวว่าเขารู้จักผู้ใหญ่ที่สามารถตัดโควต้าอันนี้ผมไม่ได้กล่าวอ้างถึงกองสลากนะครับเขาเขาแค่บอกว่าเขาอ้างว่าเขารู้จักผู้ใหญ่ที่สามารถตัดสลากจากกองสลากเพื่อเข้าชนชุดสองใบผมได้ผมต้องเป็นการโอนข้ามงวดล่วงหน้านะครับในรูปแบบของโควต้าเท่านั้นแล้วต้องรักษาตัวเลขโควต้าไว้คงเดิม
หลังจากมีข่าวผู้เสียหายบ้านรวยโชคแจ้งความจับผู้ดูแลเพจกระจายตามสื่อมวลชนทำให้มีผู้เสียหายเพิ่มเติมจากเดิมมีเพียง ห้าสิบ คน แต่ สาม วันผ่านไปมีคนแสดงตัวเป็นผู้เสียหายจากบ้านรวยโชคแล้ว ห้าร้อย คน กระจายตัวตามจังหวัดต่างๆ ทั้งตราด ชลบุรี เลย และกรุงเทพ มูลค่าความเสียหายกว่าหมื่นล้านบาท ผู้เสียหายรวมตัวร้องขอความช่วยเหลือเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมช่วยเป็นตัวกลางประสานหน่วยงานรัฐเร่งติดตามจับกุมตัวผู้ชักชวนและผู้ดูแลเพจมาดำเนินคดีฐานฉ้อโกงประชาชน ล่าสุดทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายพร้อมตัวแทนผู้เสียหายนำหลักฐานการจองสลากผ่าน เฟซบุ๊ก บ้านรวยโชคและสลิปการโอนเงินไปยังบัญชีผู้ดูแลเพจเข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามโดยขอให้กองปราบปรามรวบรวมสำนวนของผู้เสียหายจากพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศกว่า ห้าร้อย สำนวนมาไว้ที่กองปราบปราม
แกะอะไรได้บ้างไหมหรือถ้าแกะไม่ได้วันนี้ผู้เสียหายที่มายืนกันตรงนี้ก็เป็นพันๆล้านแล้ว ขอโอนคดีได้ไหม ไม่ใช่ไปวิ่งกันงุบงิบทำอยู่จังหวัดตราดจังหวัดเดียว คนอื่นเขาก็อยากได้เงินคืนเหมือนกันคือคดีตอนนี้นะครับมันกระจายกันอยู่ทุกจังหวัดทั่วทั้งประเทศเลย บางโรงพัก ไปแจ้งความ ตำรวจก็ไม่รับแจ้งแล้วจะให้เราทำยังไง บางโรงพักบอกว่าเป็นคดีทางแพ่งสพอในพื้นที่นนทบุรีอย่างเงี้ยบอกเป็นคดีทางแพ่ง จะให้ทำยังไง ขอผบตรช่วยประชาชนด้วย
การร้องขอให้ตำรวจกองปราบปรามรับโอนคดีจากตำรวจท้องที่เกิดขึ้นหลังจากหนึ่งในผู้ชักชวนร่วมลงทุนกับเพจบ้านรวยโชคคือนางสาวจิตราได้เข้ามอบตัวต่อสู้คดีที่ตำรวจภูธรภาคสองเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยผู้เสียหายหวั่นไม่ได้รับความเป็นธรรมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่รัฐคอยให้การช่วยเหลือผู้ต้องหาหลากนำไปขายเองและกินส่วนต่างจากราคาขายสลากทัศนี ดมุนีสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน